สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม Broly จากเรื่อง Dragon Ball Broly มีหัวสามหัว มืออีก
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี ธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ คนอย่างฉันมันดีไม่พอใช่ไหม ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอกไม่ว่าจะรักใคร
อืม
ก็เจ็บกลับมาทุกที
ปีกเป็นอย่างนี้ได้เลย ดึง ดึงได้ เออ ดึงออกได้อย่างนี้เลย งอแขน ได้เท่านี้นะฮะ ไบเซปมี หมุน หมุนสิ หมุน หมุนได้เท่าไหร่ หมุนได้หมดไหม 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 หมุนได้แค่นี้เลยวะ หมุนไปต่อไม่ได้
แชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กันเบื่อแล้วที่เฝ้าแต่ฝัน
ไหน
เมื่อไรมันจะเป็นจริง
เท้าเตะมาข้างหน้าได้ขนาดไหน น่าจะประมาณ เก้าสิบ องศาอยู่นะครับ งอเข่า งอได้เท่านี้ ข้อขา วืบ ปลายเท้า หนึ่ง เป็นรอย อันนี้ก็เป็นรอย สองรอย เตะไปข้างหลังได้ไหม ติด ติดผ้าขนหนูไหม ก็ได้อยู่นะ ก็ ก็พอแหกได้อยู่ผ้าขนหนู ถ้าไม่ติดผ้าขนหนูแหกไปได้ไกลอยู่ กลัวขาด อ่ะ ใส่ปีกเข้าไปคืน มีด้าน อันนี้มีตัว R นะ ตัว R ไม่มีเปลี่ยนหน้านะครับ ครั้งนี้เปลี่ยนหัวเลย <laughs> นี่สร้อยคอ นี่ ผมไม่ดื้อ ก้มได้เท่าไหร่เนี่ย ก้มได้เท่านี้ เงยไม่ค่อยได้นะติดผม อ่า เริ่มมือหงิกละ เริ่มมือหงิกแล้วนะ แหกไปข้างๆก็ได้เยอะนะ ถ้าไม่ติดอันนี้ผมว่าก็สุดนะ น่าจะร้อยแปดสิบองศาอยู่ นี่หัวเหลืองแล้ว นี่โมโหสุด นิ้วบังหน้านิดนึง อ้ายสวยว่ะ เท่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 ต่อไปจะเป็นช่วงเทียบความสูง ยืนเข้าที่เข้าทางก่อน เทพ beerus ก่อนเลย นี่ whis โงกุล อ๋อ ฮักอันนี้ก็น่าจะสูงสุดอีก อัลฟามอน โคนัน <laughs> อ่ะ คุณโมริโคโกโร่ ด็อกเตอร์สเตรนจ์ ธานอส อินฟินิตี้วอร์ ไอออนสไปเดอร์ แฮร์รี่พอตเตอร์ คนร้ายในโคนัน Bulma โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
โอ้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